สวัสดีค่ะ หนูชื่อปังคุงค่ะ ปังคุงมารายงานตัวแล้วจ้า อย่าทำตาปิบๆสิ ไม่ได้นอนเหรอเมื่อคืนน่ะ หืม น้องปังคุง สวัสดี สวัสดีก่อนเร็ว Hello My name is ปังคุง มาแล้ว มาแล้ว ตัวดื้อมาอีกตัวแล้ว นี่ไง มาแล้ว มาเจอกันแล้ว นี่ไง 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 ปังคุงมาเจอกับเฟรนไชส์แล้วจ้า มาเลยบ่นละ บ่นอะไรฮะ
ไม่บ่นละ
แหม เอามาแค่เนี้ยบ่น
อย่างเงี้ย
นี่ดู ดู ดูปังคุงมันยังไม่เห็นบ่นเลย ปังคุงยังนิ่งเลย เฟรนไชส์หนูจะบ่นอะไร
บางคน
พาออกมานอกนอกกรงเนี่ย มาขี้ใส่ที่นอนพี่วาวเนี่ย เออ เนาะ
แม่ทำอะไรครับ
บ่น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 ดูมันบ่น
แม่ถ่ายทำไมอะครับ อืมก็ไม่อยากมาอยากอยู่ในกรงอะ <laughs> แม่จะพาหนูมาทำไมอะ ใช่ไหม หนูกลัวนะ แม่ไม่ได้จับมาต้มใช่ไหม
จะมาถอนขนมั้ง เอามั้ง ทำตาปิบๆอ่ะ
<laughs> แม่ทำหนูได้ไหมหนูไม่อยาก หนูไม่อยากโดนกินนะ อันนี้ทำตาปิบๆหรือ
เอาแล้วเล่นหัวให้วาว
ว้าว
เล่นหัวให้วาวดีกว่า โอ้ย ขึ้นหัวให้วาวแล้วเป็นไง
อย่าขี้ใส่หัวกูก็พอ
เฮ้ย